เข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าว Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณเป็นประจำทุกวันจันทร์ที่คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมาให้คำแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม คือดูแลทั้งร่างกายและจิตใจให้สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ เพื่อที่จะให้เรานั้นปลอดภัยห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วในขณะเดียวกันจะดูดีจะสดใสไปตลอดกาลเลย บางสัปดาห์ก็จะแนะนำถึงนวัตกรรมที่เป็นตัวช่วยในการดูแลสุขภาพด้วย ส่วนในสัปดาห์นี้ค่ะคุณหมอยังคงให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งสายพันธุ์โอมิครอน ที่มีการแพร่ระบาดกันอย่างต่อเนื่องทีเดียวตัวเลขผู้ติดเชื้อก็เพิ่มสูงขึ้นนะคะ เวลาเราตรวจหาเชื้อไม่ว่าจะเป็นแบบ เอ ที เค หรือ อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วพบว่าติดเชื้อแน่นอนแล้ว จะมีวิธีการในการดูแลตัวเองอย่างไรบ้าง ไปฟังคำแนะนำจากคุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลในช่วง Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณค่ะ
ค่ะ ก็มีผู้ชมทางบ้านสอบถามมานะคะว่าเมื่อติดเชื้อโอไมครอนแล้วนี่จะมีอาการแตกต่างจากเดลต้าอย่างไร แล้วการดูแลแตกต่างกันไหมนะคะ จากสถิติที่เราดูมาจากที่แอฟริกาใต้ซึ่งเป็นประเทศแรกที่มีโอไมครอนมากมากมายมากที่สุดเนี่ยก็พบแล้วว่าอาการโดยทั่วไปของคนที่เป็นโอไมครอนเนี่ยที่จะนำมาจะมีอยู่ห้าอย่างนะคะ หนึ่งจะมาด้วยเจ็บคอนะคะ แล้วก็ไอแห้งๆ แล้วก็จะรู้สึกปวดเมื่อยตามตัว แล้วก็รู้สึกเพลียเหนื่อยมากนะคะ แล้วก็เวลาที่นอนตอนกลางคืนจะมีเหงื่อแตกมากแม้ว่าทุกคนเขาไม่มีใครเหงื่อแตกในห้องหรือว่านอนในห้องแอร์ที่เย็นสบาย นี่คืออาการนำไข้เนี่ยมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ แล้วก็นี่คืออาการชัดของที่บ่งบอกว่าคนเนี้ยอาจจะเป็นน่าจะติดโอไมครอน ซึ่งอาจจะบางคนอาจจะเป็นอาการเหมือนไข้หวัดธรรมดาก็ได้ค่ะ แต่มักจะมีเรื่องอาการเจ็บคอนำนะคะ ปัจจุบันเนี้ยก็การรักษาก็ไม่แตกต่างค่ะ แล้วก็จริงๆ เนื่องจากโอไมครอนเนี่ยมันติดแค่ทางเดินหายใจส่วนบนมากกว่าที่จะลงปอดเนี่ย เพราะฉะนั้นก็จะหายเร็วกว่า แล้วก็โอกาสเสี่ยงที่จะต้องรักษาปอดหรือเข้า ไอ ซี ยู ก็จะน้อยกว่า จึงมี case report เรื่องตายจากโอไมครอนเนี่ยน้อยกว่า แต่ก็ประมาทไม่ได้นะคะ เพราะว่าภูมิต้านทานของเราเนี่ยสำคัญที่สุด เพราะว่าในในคนคนเดียวกัน แต่ถ้าในวันนั้นเนี่ยเราพักผ่อนไม่พอ เรามีจิตตก ภูมิวันนั้นก็ไม่ดีก็อาจจะทำให้เราเป็นคนที่สุ่มเสี่ยง แล้วก็ติดง่าย แล้วติดแล้วป่วยหนักกว่าคนอื่นก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นโควิดเนี่ยเมื่อติดแล้วเนี่ยมันจะมีการทำให้เกิดการอักเสบของอวัยวะต่างๆในร่างกายนะคะ ซึ่งผลส่งผลเนี่ยให้เกิดคำว่า Long COVID Syndrome อันตรายจาก Long COVID เนี่ยก็คือการที่เชื้อโควิดเข้ามาในร่างกายทำให้เกิดการอักเสบค่ะ แล้วร่างกายก็ตอบสนองต่อการอักเสบเนี่ย เอ่อไปตามอวัยวะต่างๆที่เชื้อเนี่ยทำให้เกิดการอักเสบ รวมทั้งภูมิที่เราต่อต้านกับเชื้อระหว่างนั้นนะคะทำให้เกิดเขาเรียกว่า เป็น cytokine storm เป็นสมรภูมิที่รบกับเชื้อเนี่ยทำให้มีมีซากของการบาดเจ็บของสงครามนั้นนะอยู่ในร่างกายเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าสุขภาพเนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ ก็คงไม่คุ้มที่เราจะเอาตัวเองไปเสี่ยงเพื่อที่จะรับโควิด เพื่อเงินสักก้อนหนึ่งแล้วทำให้เรามีลองโควิด มีผลต่อสุขภาพไปในระยะยาว ซึ่งเงินก้อนนั้นจะไม่พอในการเยียวยาระยะยาวได้เลยนะคะ ก็ขอแนะนำว่าดีที่สุดก็คือการป้องกันค่ะ ก็ต้องแก่การป้องกันการใช้แมส การมี social distancing และการรักษาความสะอาด ฆ่าให้ปลอดเชื้อโดยแอลกอฮอล์เจลและปลอดเชื้อในสถานที่และเครื่องอุปกรณ์ทั้งหลาย ก็หวังว่าทุกคนจะรักษาตัวเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้โควิด โอไมครอนเนี่ยติดง่ายพีคดีที่สุดคือเราไม่เป็นดีที่สุดค่ะ
โควิด สิบเก้า ยังคงแพร่ระบาดอย่างหนัก เพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้นะคะ รีบเข้ารับวัคซีน สวมใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือให้บ่อยๆ และเว้นระยะห่างทางสังคม จะช่วยทำให้เราห่างไกลจากโควิด สิบเก้า ได้ค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ